Når helgen nærmer seg, spør alle hva jeg gjør da. Jeg hitter kløben som om hverdag.
ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มาพบกับช่อง Sugus ปลากัดป่าทีวี วันนี้เราก็จะมารีวิวปลากัดป่ากันนะครับ เป็นปลากัดป่าแก้มแดงเมืองนนท์นะครับ อันนี้ที่ผมไปช้อนมานะครับ ผมช้อนมาได้ประมาณเกือบ20ตัวนะครับ ตอนนี้ผมเอามาฟอร์มไว้ให้สีมันขึ้น ดูสิครับ ตอนนี้กำลังแผ่กำลังสวยเลยนะครับ ก็จะมีทั้งหางโพทั้งหางพัดนะครับ ปลากัดป่าพวกนี้ผมช้อนมาแล้วผมก็นำมาฟอร์มไว้นะครับ ก็ปลากัดป่าแก้มแดงเมืองนนท์นะครับ ก็จะเหมือนปลากัดป่าภาคเหนือเลยครับ ปลากัดภาคกลางกับภาคเหนือ ก็สปีชีส์ก็จะใกล้เดียวกันนะครับ แก้มแดงเชียงรายก็เหมือนแก้มแดงนนท์เลยครับ แต่ตอนนี้เริ่มหายากแล้วนะครับ แก้มแดงนนท์ หาช้อนไม่ค่อยได้แล้วนะครับ ปลาเริ่มหายากแล้ว นะครับ ส่วนอาหารที่ผมใช้ ให้น้องกินตอนนี้นะครับ ก็คือ หนอนจิ๋วครับ หนอนจิ๋วเป็นยังไงใช่ไหมครับ บางท่านก็อาจจะยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวผมจะนำมาให้ดูนะครับ นี่ก็คือหนอนจิ๋วนะครับ ที่ผมใช้ให้น้องกินทุกวันนะครับ อาหารตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ กระปุกละ25 บาท ผมสั่งมา1กระปุกครับ น้องกินทุกวันน้องก็ สีก็จะชัดขึ้น นะครับ น้องก็จะโตไวขึ้น สีก็จะชัดขึ้นมันก็จะสวยมากนะครับ ผมก็ไม่ได้มีแก้มแดงเมืองนนท์อย่างนะครับ ผมก็มี ปลากัดป่าอีสานอีกหนึ่งตัวนะครับ เดี๋ยวผมจะนำมาให้ชมกันนะครับ ตัวที่อยู่โหลขวดข้างหน้าเนี่ยนะครับ คือปลากัดอีสาน เป็นปลาภาคอีสานของบ้านเรานะครับ ตอนนี้น้องยังถอดสีอยู่นะครับ เดี๋ยวถ้าเกิดน้องสีมาแล้ว ทุกคนจะเห็นเลยครับว่าเกล็ดน้องจะเป็นสีเขียวๆนะครับ เดี๋ยวรออีกสักพักครับเดี๋ยวน้องเขาเห็นคู่ต่อสู้แล้วน้องเขาจะแผ่ครับ ตอนนี้น้องก็เริ่มเห็นคู่ต่อสู้แล้วครับ น้องเริ่มแผ่แล้วครับ แต่มันเหมือนน้องยังกลัวคู่ต่อสู้อยู่ ยังไม่ค่อยกล้าเท่าไหร่ครับ น้องฟอร์มอีกสักพักนึงครับ น้องถึงจะกล้า น้ำที่เห็นเป็นน้ำสีเหลืองนี่ก็คือน้ำหมักใบหูกวางนะครับ หรือจะใช้ใบตองหมักก็ได้นะครับ แต่ถ้าเกิดใช้ใบหูกวางก็จะดีกว่า จะมีสารของที่ปลาของใบหูกวางที่ปลาต้องการมากกว่านะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ลาไปก่อนครับ ขอบคุณครับ